สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็น pick a card นะคะหรือว่าเลือกหินนะคะมาดูกันว่าใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะใครกำลังคิดถึงคุณแล้ว เขาคนนั้นคือใครคิดถึงเรื่องอะไรนะคะทั้งหมดทั้งมวล ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะวันนี้มี2กองนะคะหรือว่า2หินด้วยกันนะคะกองที่1นะคะ Selenite นะคะหรือว่าหินปีกนางฟ้านะคะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนั่นเองนะคะอันนี้สวยสวยแบบ เหมือนมีปีกของนางฟ้าอยู่ในนี้เลยนะคะ หินแห่งการ healing นะคะ กองที่2นะคะ ไหมทอง <laughs> เกือบจะพูดไหมไทยไหมทองผสมแร่เฮมาไทต์นะคะอยู่ในนี้แล้วก็เป็นพระพิฆเนศนะคะนะสำหรับตัวจิ๋วจิ๋วแสนแจ๋วของเรามี1 2นะคะตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงซิใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณนะคะอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวแหละไม่รู้รู้แต่ว่า พลังงานนี้มัน <laughs> พลังงานนี้มันคือ <laughs> เขาคือใครเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรานะคะแล้วจะมีผลอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็น random ไม่ใช่สิเป็น timeless นะคะมาเริ่มกันเลยสำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะคนที่เลือกกองที่1นะคะ ปีกนางฟ้านะคะ ใช้เด็กนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณ มาดูซิ คอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่10นะคะเหลืออีก2ที่นั่งเท่านั้นนะคะหมดเขต31มีนาคมนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนเนาะใครที่ไม่ทันนะคะก็คือลงทะเบียนรอรุ่น11ได้นะคะนู่นแหละตอนไหนไม่รู้นะคะกรกฎามั้ง โอเคค่ะมาเริ่มกันใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณนะคะ ขอครูบาอาจารย์เปิดทางนะคะดูซิใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้ ครอบครัวค่ะ คนในครอบครัวของคุณกำลังคิดถึงคุณค่ะบ้านครอบครัว คนที่บ้านนะคะ ความรักคนรักคนที่เขารักคุณนะคะคน อาจจะเป็นคนมีอายุก็ได้นะคนในครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็คนรักของคุณด้วยมีอะไรใครอีก หรือคนที่คุณเพิ่งคุยไปเมื่อกี้นี่เอง หนึ่งนะคะคนรักเราคนในครอบครัวเราหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้มีแฟน เป็นคนที่คุณเพิ่งคุยกันนะคะได้ไม่นานเองเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้เลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ มาดูว่าคนคนนี้นะคะ คนนี้มีความเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกพฤษภมังกรกันนะคะ มาดูขอขยายต่อหน่อยสิถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวของคุณนะคะเขาต้องการฝากบอกอะไรคุณนะคะ มีครอบครัวขึ้นมาเอาครอบครัวก่อน เขากังวลใจนะคะ เป็นห่วงเรากังวลใจเกี่ยวกับเรานะคะ หลายอย่างเลยแหละนะคะ แล้วก็รอคอยข่าวจากเราอยากคุยกับเรานะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวของคุณ คุณอาจจะอยู่ทางไกลหรือว่าเขาอาจจะอยู่ทางไกลนะคะ อาจจะเป็นแบบเฮ้ยจะมาหรือไม่มารอคอยข่าวจากคุณรอคอยคำตอบจากคุณอยู่นะคะ คนที่บ้านคนที่ครอบครัวเนี่ยรอคอยการติดต่อจากคุณค่ะ หรือว่ารอคอยการคุยการเคลียร์บางอย่างกับคุณ อีกหนึ่งกรณี อาจจะเป็นสถานที่อะไรก็ตามที่คุณไปดีลไว้ นะคะ อย่างเช่นคุณไปดูบ้านหลายหลายหลัง คุณไปดูอพาร์ตเมนต์ คุณไปดูที่เช่าอะไรต่างๆนานา นะคะเขารอคำตอบจากคุณอยู่ ก็ได้นะคะ อ่ะที่แน่ๆหนึ่งในนั้นเป็นครอบครัวค่ะ อาจจะรอคอยการกลับบ้านก็ได้นะนะคะ มาดูสิคะว่าเขาอยากบอกอะไรถึงคุณ ถ้าเป็นในลักษณะของครอบครัวก่อนเนาะทำไมเขาคิดมากเกี่ยว เขาอยากให้คุณกลับบ้าน เขาอยากจะเจอคุณนะคะ Hermit เป็นห่วงนั่นแหละ เห็นคุณเงียบไป เห็นคุณแบบนั่นไป ต้องการทราบข่าวว่าเป็นยังไง สบายดีไหม ชีวิตโอเคไหม นะคะ เงียบหายไปเลย อย่างเงี้ย อ่ะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณนั่นแหละค่ะ คิดถึงคุณหรือรวมไปถึงปู่ย่าตายายของคุณหรือเอาตรงๆคนที่รักคุณคิดถึงคุณนะคะ อยากให้คุณแบบ อยากเจอคุณ อยากให้คุณแบบ ไปเจอหรือว่ารวมไปถึงบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ คนมีอายุนะหมอรู้สึกคนมีอายุคิดถึงคุณนะคะ ครอบครัวคุณ อีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับคนที่เพิ่งคุยกัน สำหรับคนที่เพิ่งคุยกันนะคะเขาคิดถึงอะไรเกี่ยวกับคุณเขาลังเลใจ อะไรบางอย่างนะคะ เขาลังเลใจกับความแตกต่างกับระยะทางทางไกลความแตกต่างเขาเครียดเขากังวลหลากหลายนะคะเกี่ยวกับเราเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณสำหรับคนที่เพิ่งคุยไปเขาอาจจะเป็นชาวทางไกลกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะหนึ่งในนั้นถ้าสมมติว่าคุณคุยกับคนทางไกลนะคะเขาอยากมาเจอคุณเขาส่องคุณเขาอยากที่จะแบบ รอคอยผลลัพธ์ที่ดีจากคุณนะคะเขาคลั่งรักคุณมากแล้วเขาก็ชอบคุณมากด้วยสำหรับคนที่เพิ่งคุยกันไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าคุยกันมานานแล้วก็ตามหรืออะไรใดๆแต่มันเป็นยังไม่ได้เจอกันในกรณีนี้หรือรวมไปถึง หมอโบไม่รู้ว่า คนนี้เป็นคน มีคนเก่าๆหนึ่งในนั้นนะมีคนแฟนเก่าคุณส่องคุณด้วยค่ะ แฟนเก่าคุณส่องคุณคิดถึงคุณด้วย อ่ะทีนี้ตอนนี้เราไม่เจาะจงว่าเขาชื่ออะไรเขาอะไรหรอกเนาะเอาเป็นว่าใครก็ตามที่คิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้ขอเมสเซจจากเขาหน่อยสิ อ่ะไม่เอาครอบครัวครอบครัวเรารู้แล้วว่าครอบครัวคิดถึง <laughs> ขอเมสเซจหน่อยนะคะสำหรับคนที่กำลังคิดถึงคุณนะตอนนี้ เอาสำหรับไหนดี เอาสำหรับนี้ณตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ในหัวนะคะ ทำไมถึงคิดถึงเรา Listen to your heart. ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่เพิ่งคุยกัน คนนี้มีความสนใจอยากรู้ว่าใจของคุณคิดยังไงกับเขาอ่ะ เขาอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขา ปุ๊บ Be more selfish นะคะ บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเห็นแก่ตัว <laughs> ที่มันไม่แฟร์ คุณรู้เขาแต่เขาไม่รู้คุณอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาส่องคุณอยู่ คุณสวยจังเลย คุณสวยคุณหล่อจังเลย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกถึงคุณนะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณนะตอนนี้ มาดูว่าคนที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้นะคะ เขามองคุณเป็นคนยังไง ปุ๊บ คนที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้มองคุณเป็นคนยังไง คุณอาจจะเพิ่งเจอกันนะคะ หรือคุยกันนะคะ เขามองคุณเป็นคนจริงใจน่ารัก มีเสน่ห์ มีแรงบันดาลใจ มี passion นะคะ แต่เขาก็กลัวเขาอกหักจังเลย เพราะคุณสวยหล่อนะคะ เขาอยากขอโอกาสจากคุณค่ะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนใจดี นะคะ ใจดี มีแบบ ใจดีดูดี แล้วก็เป็นคนที่มีความ มีไฟ มีแรงบันดาลใจ มีเสน่ห์นะคะ แต่เขาก็กลัวเขาอกหัก มีความแบบเนี้ย มีความคิดอยู่ในใจ นะคะ โอเคนะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ 5 ใบ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกว่า ฉันอยากได้คำตอบจากเธอ คำตอบที่อยู่ในใจของคุณนะคะเขาอยากได้คำตอบนั้น อยากบอกถ้าบอกได้เขาอยากจะบอกว่า ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันเขาหึงคุณนะเขา หึงหวงเรา เอาจริงๆเขารอคอยคุณค่ะ เขารอคอยที่จะ take action บางอย่างค่ะโอเค <laughs> นะคะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ มาเราไปดูสำหรับ คนที่เลือกกองที่2นะคะ แป๊บหนึ่งนะ คนที่เลือกกองที่2กองที่2นะคะเด็กนี้นะคะ ไหมทองนะคะและแร่เฮมาไทต์นะคะคุ้มครองป้องกันภัยดูดซับรับโชคนะคะ กองที่2พระพิฆเนศ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณ มาดูค่ะใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณตอนนี้ โอ้ยสามดาบขึ้นมาเลย คนที่คิดถึงคุณตอนนี้เขาคือใครอุ้ย King of Pentacles ขึ้นมาเท้าเป็นเท้า <laughs> เป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ ชัววอน Three of Pentacles ขึ้นมา เอาละค่ะหมอบัวเห็นสองคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คนหนึ่งในนั้นเป็นคนที่อกหักจากคุณหนึ่งในนั้นเป็นคนที่ เขาคลั่งไคล้คุณ ถ้าเป็นความรักมันแน่นอนความรักเพราะมันเป็นสามดาบมีหัวใจปักมาคนที่คิดถึงคุณคือคนที่ อกหักจากคุณหรือเสียใจอะไรบางอย่างจากคุณน่ะนะคะ คำว่าอกหักก็คือแน่นอนเรารักกันนะคะเคยรักกันเราอกหักนะคะ อกหักจากเราหรือว่ามีการเลิกลากันไปอ่ะนะคะเกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เอง นะคะเจ็บปวดอยู่กำลังคิดถึงแล้วก็ไม่รู้อะไรคิดถึงแบบไหนนะคะและก็อีกในลักษณะหนึ่งคือใครก็ตามที่ผิดใจกับคุณเนี่ยนะคะ มาดูเขาคนนั้นคือใคร คนนั้นคือใครขอเจาะลึกหน่อยนะคะคนคิดอะไร คนนี้เป็นคนที่รักคุณนั่นแหละหรืออกหักจากคุณเนี่ย รักแบบไม่มีเงื่อนไขด้วย เขารักคุณ เขารักคุณเขาอยากจะกลับมาหาคุณค่ะ โอ้โห The Empress เหมือนคนนี้เขาจะแคร์คุณมาก คลั่งคุณมากเลยเนาะ Queen of Wands เขาหลงไหลคุณมาก คนคนนี้ เอาตรงๆ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่รู้ว่าสมมติกรณีที่คุณไม่ได้เลิกลาอะไรกับใคร ต้องบอกว่าคนคนนี้แค่มองคุณเขาก็อกหักแล้ว เหมือนเป็นไปไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากในสายตาเขา sex appeal มีเสน่ห์ลูก เป็นคนที่แบบทุกคนหมายปองอย่างเงี้ย นะคะ คนที่ คิดถึงคุณน่าจะมี2คนขึ้นไป น่าจะ2คนขึ้นไปอ่ะ พวกเขาเหล่านี้นะคะ เป็น ชอบคุณ หลงรักคุณ คลั่งไคล้คุณนะคะ มีความเป็นแบบ ปลื้มคุณมากนะคะ ปลื้มคุณมาก หนึ่งในนั้นสำหรับคนที่อกหักจากคุณนะคะ ขอดูสำหรับเคสที่อกหักจากคุณ เขาอยากคุยกับคุณ นะคะ ตอนนี้เขาคอตกนะคะสำหรับกรณีที่อกหักนะ ถ้าเขาอกหักจากคุณเนี่ย นอนไม่หลับเครียดอยากคุยด้วยนะคะ อยากคุยด้วย หรือว่าพวกคุณมีประเด็นกับใครไปได้ไม่นานเองรักสามเศร้าเนี่ยเพิ่งทะเลาะกันนะคะ เหมือนคิดเหมือนเครียดเหมือนสำนึก แต่คำว่าสำนึกคือเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้น นะคะ ไม่ได้สำนึกผิดเฮ้ยฉันอยากจะขอโทษยังอย่าพึ่งนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงบางอย่างมันเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบเผลอลืมตัวหรือทำอะไรที่ไม่ดีเดวิลเข้ามานะคะ เนี่ย เขาอยากคุยกับคุณค่ะ เกี่ยวกับความจริงอะไรบางอย่าง นะคะ กับความรักที่เป็นความรัก หรือความผิดหวังความเสียใจอะไรต่างๆนานาที่พวกคุณกับเขาเนี่ยได้ร่วมทางกันมาเนี่ยนะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณเรื่องนี้ เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ กับความอกหักกับรักสามเศร้า นี่คือสิ่งที่อีกหนึ่งกรณีที่คนคนนี้คิดถึงคุณ แล้วจะบอกว่าเขาเสียใจนะ เขาอยากจะบอกเขาเสียใจ แล้วไงอ่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาหวังว่าคุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ รอคอยคุณอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรรอคอยคุณอยู่ ในกรณีที่เขาอกหักจากคุณเนี่ย เขาอยากคุยกับคุณนะคะ ยัง คนเนี้ยคิดถึงคุณนะตอนนี้แล้วอยากคุยกับคุณ มาในกรณีที่คนที่คลั่งไคล้หลงไหลคุณล่ะ คนที่คลั่งไคล้หลงไหลคุณนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ Four of Pentacles ขึ้นมา เขาแอบหึงแอบหวงคุณด้วย แอบงอนแอบน้อยใจกับบางครั้งนะคะ อยากคุยกับคุณนะคะ ตลอดเวลา หึงหวง อยากที่จะ เหมือนคุณเป็นคนที่ ไม่ใช่บอกว่าไม่สนไม่แคร์แต่เป็นคุณเป็นอาจจะเป็นคนที่เขาชอบมากคุณมีเสน่ห์เขาเลยมองคุณว่าคุณมีอีโก้หรือว่าเป็นคนที่ถือตัวเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นะFive of Wands ขึ้นมา ถึงบางครั้งนะคะถ้าสมมติคุณรู้จักเขาถ้าทะเลาะกัน มันก็ยังเป็นอะไรที่เขายังอยากที่จะปรับตัวอยากจะแก้ไขอยากจะแก้ตัวอยู่นะAce of Wands คนที่คลั่งไคล้หลงไหลคุณในกรณีที่ไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยเขาอยากที่จะคุยกับคุณ นะคะอยากจะคุยกับคุณอยากที่จะเอาอกเอาใจอยากจะคุยแบบเป็นแฟนอยากจะเข้าใจคุณอยากจะรู้ถึงความต้องการของคุณอะไรอย่างเงี้ยนอนฝันถึงคุณคุยกันก่อนนอนอะไรเงี้ยอยาก เพิ่มแรงบันดาลใจมากกว่านี้ประมาณนี้นะคะ มีสองอาจจะมีธาตุน้ำธาตุดินนะคะสองคน เนี่ยที่คิดถึงคุณ มาดูว่าเขาเหล่านี้นะคะมีความคิดอะไรในหัวนะตอนนี้เนาะ มีความคิดอะไรในหัวเกี่ยวกับคุณบ้าง Sorry นะคะเขาขอโทษ นะคะ อุ๊ยเขาคลั่งคุณมากจนเขา manifest ถึงคุณเลยแหละฉันต้องการเธอ ฉันต้องการเธอฉันคลั่งเธอมาก I need more time เขาต้องการเวลานะคะ ต้องการเวลา I hope you will wait for me ฉันหวังว่าคุณจะรอ หวังว่าคุณจะรอเขานะหวังว่าคุณจะว่างสำหรับเขานะ เขายังคงไม่ได้คำตอบทุกอย่างจากคุณเขาอาจจะเคยบอกอะไรคุณ หรือว่าเคยถามอะไรคุณแต่คุณทำเป็นปฏิเสธเหมือนเขาไม่เคยได้คำตอบอะไรจากคุณอะไรเงี้ยเขาต้องการเวลาพิสูจน์หรือว่าเขาต้องการเวลามากกว่านี้แล้วเขาก็อยากจะได้คุณมากอยากที่จะคบคุณมากนะคะ <laughs> แต่เขาก็ sorry กับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ sorry กับอะไรคะ เสียใจกับอะไร เสียใจ เสียใจกับ ทางไกลหรือเปล่าถ้าสมมติว่าคุยกับทางไกลอาจจะเป็นความแตกต่างทางไกลหรือว่าระยะทางระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะที่เราต่างกันเอาละค่ะเรารู้แล้วว่าใครคิดถึงเนาะ มาดูว่า ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรเอ่ย ถ้าบอกคุณได้ความในใจตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไร อุ๊ย ฉันประทับใจเธอตั้งแต่แรกพบนะคะ คนคนนี้ดูสิ เขารักคุณค่ะ คือคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอ่ะแค่นี้จบ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ฉันอยากหยุดอยู่ที่เธอนะคะ ครั้งแรกที่เจอฉันก็รู้แล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่ นี่คือมันออกมาอย่างเงี้ยเลยนะคะ ปลาสัญลักษณ์ของปลา โลมานะคะ การเจอคู่นี่คือคนที่เขาปรารถนาถึงนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ